หยกขาวกับเฉาก๊วยครับ ตอนนี้โกกิเล่นกับหยกขาวหยกขาวเล่นกับน้องได้แล้ว ให้น้องเล่นด้วยแล้ว คงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพี่น้องลาบราดอร์เหมือนกัน แต่ไม่ใช่นะครับ โกกิเป็นลูกของแม่อ่าอะไรนะ อัลเซเชียนนะครับ แม่อัลเซเชียนแท้พ่อ มาผสมพันธุ์บ้านสีขาว แต่ว่าตัวใหญ่ลูกเลยตัวใหญ่ด้วย ก็เลยมาอยู่เป็นเพื่อนเฝ้าบ้านด้วยกัน สีขาวตัวเดียวทั้งคอก เลยมาอยู่ตรงนี้ได้ โอ้โห แข็งแรงมากครับ แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก เล่นแรงมาก เล่นแรงมาก เอาโอ้ยรักกันเลยท่านี้รัก